เอาละครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้คือคลิปไกด์นะครับสำหรับแนวทางการอัพ อัพ status หรือว่าอัพตัว เลเวลของตัวละครนะครับ ซึ่งมีหลายคน ถามผมมาเยอะมากว่าเล่นอะไร ใช้อะไรถึงจะแรงนะครับ อัพอะไรถึงจะตัวละครเก่ง คือหลายๆคนติดกับความเป็นเกม เอ็ม เอ็ม โอ ของเกมอื่นมากเกินไปนะครับ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าวันนี้ผมจะพามาดู เรื่องของ damage เรื่องของ stat อะไรหลายๆอย่างนะครับ คือจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้ เตรียม เลเวลที่จะมาอัพ stat มา อัพโชว์ภายในภายในคลิปนี้ครับ คลิปนี้จะเน้นเป็นการฟังแล้วก็เป็นการดูภาพตามเป็นหลักนะครับ ก็เดี๋ยวจะเราจะกดอัพเลเวลให้ดูนะครับ แต่ว่าไม่มี rune ในอัพเลเวลเพราะว่า rune ของผมมันใช้ทีก็ใช้ตกเวลละห้าแสนนะครับ เพราะว่ามันใช้ค่อนข้างเยอะ เวลาเราอัพเนี่ยมันจะมีค่าพลังชีวิตสภาพจิตใจความทนทาน ถ้าเกิดว่าใครใช้ภาษาอังกฤษก็ลองเปรียบเทียบกันดูนะครับ ซึ่งตัวละครเนี้ยหลายๆคนชอบมาถามผมว่า ชอบมาถามผมว่า ตัวละครผมอะอัพอะไรทำไมตีแรงจังอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งผมไม่ได้อัพอะไรเลย ผมอัพทุกสาย ทุกสายนี่หมายถึงว่าตัวละครเนี่ยคือตัวละครเอาไว้รีวิวอาวุธ ซึ่งมันต้องใส่ได้ทุกสาย เพราะงั้น ไม่มีใครเล่นทุกสายแล้วครับ มันก็อาจจะมีข้อดีอย่างหนึ่งคือ ถ้าคุณต้องการความแปลกใหม่ไม่น่าเบื่อ คุณก็อัพแบบนี้ก็ได้ นะครับ แต่ผมไม่ได้อัพสุดนะ บางอย่างที่ผมเวลาผมผมจะใส่เนี่ย ถ้าค่า stat ไม่พอ ผมก็ต้องต้องเอาเครื่องประดับที่บวก <coughs> ค่า status นั้นๆมามาใส่กับตัวละคร นะครับ มันจะมีมันจะมี status บางอย่างที่ได้มาจากเครื่องประดับพวก ของสวมใส่ ที่จะบวกขึ้นไปอีก เพื่อให้แบบว่า stat มันใส่พอดีกับของ นะครับ อันดับแรกเลยพอเราเริ่มเริ่มเริ่มเกมมาเนี่ย เราต้องหาอาวุธที่เราอยากเล่นก่อน อะไรก็ได้ที่เราอยากเล่น คุณอย่างเช่นว่าคุณไปเก็บอาวุธชิ้นต้นเกมมาได้ คุณอยากเล่นอาวุธชิ้นไหน เช่น สมมติว่าคุณไปเก็บอาวุธชิ้น <coughs> อ่ะ คุณไปได้ชิ้นนี้มา มีดเล่มนี้ มีดเลโดเวีย สมมตินะ อันนี้เป็นมีดที่เราได้ต้นเกมมันบอกว่าต้องการค่าพิศวง อ่าสิบสามแข็งแกร่งห้าชำนาญสิบสาม เราอัพตามนั้นเลย แรกๆเราไม่ต้องไปคิดว่า เฮ้ย ฉันเล่นสายนี้ต้องอัพสายนี้ คือเกมนี้มันไม่มีถูกไม่มีผิด บางคนชอบยึดติดว่า อัพแบบนี้ถึงแรง อัพแบบนั้นถึงเก่ง คือการอัพ skill ของเกมเนี้ยมันเป็นการอัพเพื่อให้ใส่ของได้ เหมือน stat ถึงเราก็ใส่ของได้ แต่ถ้าถามว่า end game ไปอัพไปเป็นร้อยตัวนี้เลเวลสองร้อยกว่าละอัพไปเป็นแบบ อัพไปจนสุด stat อะเก้าสิบเก้าหรืออัพจนมันตันหมดแล้วอะ ความต่างของความเก่ง ของตัวละครอะแทบไม่ต่างเลยนะ แทบไม่มีผลเลย เวลามันอัพอะมันขึ้นทีละ เนี่ยอย่าง <coughs> อย่างผมให้ดู เวลาอัพเลเวลอะเห็นเห็น stat ด้านขวาไหมกายภาพ พลังเวทเพลิงสายฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเวลาหรือว่าภูมิคุ้มกันเนี่ยเวลามันขึ้นเนี่ยมันอัพทีมมันขึ้นทีละหนึ่งนะมันไม่ได้เพิ่มแบบ โหตัวเลขเก้ากระโดดอะไรเงี้ยต่อให้บวกเก้าเก้าอย่างเช่นสาย dex อ่าสาย dex อะเวลาความหรือว่าสายความชำนาญอะอัพจนแบบตันทุกอย่างแล้ว หมายถึงว่า stat อัพจนมันอัพไม่จนมันอัพไม่ได้แล้วอะผมก็เคยเคยไปดูพวกรีวิวของคลิปฝรั่ง ที่เขาทำกัน ความต่างคือมันแค่ออกท่าเร็วกว่าแค่เสี้ยวระยะเวลาในการออกท่ามันลดลงเหลือเป็นแบบไม่ถึงวิอะมันแค่เสี้ยว millisec อะความต่างมันมีแค่นิดเดียวอะ นิดเดียวจนแบบ มันแทบจะ คือคือตอน พี วี พี มันหรือว่าตอนเล่นมันก็อยู่ที่จังหวะอยู่ที่ทักษะทักษะผู้เล่นอยู่สัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ดีเกมนี้มันเน้นความเป็นทักษะของผู้เล่นเป็นหลัก นะครับหลักๆเลยดูว่าเราอยากได้ของอะไรถ้าใครไม่รู้ว่าตัวเองอยากได้ของอะไรก็ เข้าไปดูในวิกิของ Elden Ring นะครับมันจะมีข้อมูลอาวุธทุกอย่างบอกหมดเลยแล้วก็ได้ไล่ดู เอาชื่อไปค้นหาใน YouTube แล้วก็นั่งดูว่าเราอยากเล่นอาวุธอันไหนอยากเล่นเซตไหนแล้วก็ดูหรือว่าดูช่องผมก็ได้คุณอยากได้อาวุธชิ้นไหนคุณก็ ไป search ไปค้นหามาพอคุณได้อาวุธมาแล้วคุณก็บิวตามสาย ทีนี้ ถามว่าทำไม skill แรง skill skill ที่มันแรงขึ้นจากการฟันปกติเนี่ยจะเกิดจากการเราหาเครื่องประดับ เครื่องประดับแต่ละชิ้นเนี่ย เงื่อนไขมันจะได้ไม่เหมือนกันนะครับ อย่างเครื่องประดับเนี่ยเขาจะบอกว่าเพิ่มพลังโจมตีเมื่อเมื่อตัวละครเราข้างติดสถานะเลือดออก ก็หมายว่าอันเนี้ยถ้าผมตีติด blood loss ตรงไหนตีติดแล้วบวก damage ขึ้นไปอีกอะไรประมาณนั้น ประมาณก็จะมีแบบพวกของ item ที่มันเกี่ยวกับ บวก buff damage อะไรเงี้ยบางอันก็จะเป็น buff พวกประเภทแบบ เนี่ยอย่างอันเนี้ย คือเหมือนกับประมาณว่าถ้าเราเลือดเรายิ่งน้อยยิ่งโจมตีแรงประมาณนั้น ก็จะมี buff ให้เราใส่เราเราเราก็จัดเซต buff ที่เราจะต้อง ที่เราอยากใช้อะพวกเครื่องประดับพวกนี้มันใส่ได้เลย <coughs> นะครับส่วนพวกเวทเนี่ยก็ต้องอัพตาม เวทจะ <coughs> พวกเวทมนต์หรือว่าท่าหรือว่า พวกเวทมนต์บางอย่างเนี่ยมันต้องการความสามารถนะครับต้องการให้เราอัพเพิ่มอย่างดาบเนี่ยบางอย่างบางอันก็ต้องแบบ buff เพิ่มเพื่อเพิ่ม damage อะไรเงี้ย เนี่ยก็ต้องดูว่าเราจะเอาอะไรไปเสริม เสริมพลังการต่อสู้ของเราก็ดูนะครับ แล้ว เอาง่ายๆสรุปเลยก็คือ <coughs> เริ่มเกมมา หาอาวุธที่อยากเล่น แล้วอัพตาม เก็บเลเวลไปเรื่อยๆแล้วเอาเราอัพตามอาวุธที่เราอยากใส่ ยังไม่ต้องไปอัพแบบพวก อ่าพวก Dex เก้าเก้า Int เก้าเก้ายังไม่ต้องไปอัพนะครับ คือผมเล่นนักเวทอะ <coughs> ผมยังไม่อัพ Int เลยผมอัพ Int แค่มันพอใส่เวทได้ จริงๆอัพก็จริงๆก็เหมือนกับอัพ Int แหละอัพ <coughs> ความฉลาดอัพศรัทธาอะไรเงี้ย พออัพจนมันใช้เวทได้แล้ว เอ่อผมก็เลิกอัพละผมก็ไปลงเลือด ลง stamina หลักๆเลยคือผมให้ความสำคัญที่สุดก็เลยก็คือ อยากให้ไปลงเลือดเลือดเลือดคือสิ่งที่สำคัญมากเพราะว่า มันจะไม่โดนศัตรูตายตีตีตายภายในครั้งเดียวบางครั้งบางคนน่ะ อัพไป stat แค่แบบ <coughs> ถ้าไม่มีความต่างเช่น อัพไปตี damage พันหนึ่งแต่อัพ stat ไปเพิ่มอีกสามสิบอย่างเงี้ย เป็นพันสามสิบพันสี่สิบอย่างเงี้ย มัน มันความต่างมันเป็นเสี้ยวของเปอร์เซ็นต์อ่ะผู้คุณพอเข้าใจไหมครับความต่างมันแค่นิดเดียวอ่ะ นิดเดียวจริงๆเว้ยเออเพราะงั้นผมก็เลยแนะนำว่าไปหา buff พวกเนี้ยมาใส่ดีกว่า buff เครื่องประดับเอ่ย buff เวทมนต์เอ่ยไปหาพวกนี้มาใส่ดีกว่าพวกนี้จะบวกจะบวกแรงแบบมหาศาลมากๆคือจะตีแรงกว่าเดิมเยอะโคตรๆผมใช้คำนี้แล้วกันนะครับ พยายามหาของพวกนี้มาใส่ให้ได้ก่อนอย่างอื่นค่อยว่ากัน นะครับพอคุณอัพเวลอัพอ่า stamina ยาวๆแล้วเนี่ยมีพลังกายที่สูง มีพลังชีวิตที่สูง จนคุณคิดว่าคุณพอใจละทั้งเกมคุณสามารถอ่าไม่โดนมอนตี one shot ตายเงี้ยอย่างน้อยคุณก็มีโอกาสที่จะกลับมาสู้ได้อะไรเงี้ย หลักๆเลยคืออยากให้เน้นเลือดทุกทุกสายอาชีพเลยครับเน้นเลือดไว้ด้วยเพราะว่ามอนหลังๆก็โหด ตาม พื้นที่ตามเนื้อเรื่องที่เราต้องไปเจอนะครับ พอเราอัพเลือดได้ประมาณนึงนะครับพอเราอัพเลือดได้ประมาณนึงผมก็จะไปลงอย่างอื่นบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยของอัพแค่พอใส่พอนะครับ อันนี้คือ step ที่สองนะอัพเลือดอัพพลังกายหรือว่า stamina พออัพจนพอใจแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราค่อยไปลงสายที่เราชอบ เนี่ยลงอะไรก็ได้เราอยากลงอะไรเราลงเลยเราอยากเล่นอะไรเล่นเลยแบบ มันมันหลังๆมันจะมีผลแค่นิดเดียวก็ตามอ่ะก็ลง อยากเล่นพิศวงก็อัพพิศวงไปให้ตัน อยากเล่นความแข็งแกร่งความชำนาญอยากให้ตันก็อัพไปเลย ความชำนาญก็อาจจะออกท่าเร็ว เสี้ยว millisec นึงก็ยังดีอะไรเงี้ย พอเข้าใจใช่ไหมไม่ใช่เสี้ยววินะเสี้ยว millisec millisec นี่คือระยะเวลาจะลด ลดในการออกท่าลงอีกนิดนึง มันมีผลกับการไล่เวทเลยนะการไล่เวทก็เหมือนจะไล่เวทเร็วขึ้นด้วย นะครับเพราะงั้น <coughs> เพราะงั้นในการอัพอะไรแต่ละอย่างเนี่ย หลักๆเลยบางคนไม่เข้าใจว่าอัพแล้วบวกอะไรพยายามดู เนี่ยแค่เราปกติถ้าเราถ้าผมมีเวลนะ เวลาเราเลื่อนไปไหนเห็นไหมมันจะมีเป็นแถบแสงนะอัพพลังชีวิต เอช พี เพิ่มขึ้น มันก็จะบอกว่าอัพอะไรอะไรเพิ่มอะไรเพิ่มตัวเลขเท่าไหร่ ประมาณนั้นก็ก็ให้ดูตัวเลขอิงอิงจากตัวเลขเป็นหลักนะครับ ถามว่าบางอย่างก็ไม่ต้องเป็นต้องอัพเต็มก็ได้บางอย่างถ้าคิดว่าจะไปลงสายอื่น นะครับ ก็ ก็ให้เอาเครื่องประดับมาใส่แทนก็ได้ เครื่องประดับบวก INT บวกอะไรเงี้ย นะครับ แต่แต่สำหรับผมเลยนะ ถ้าผมเล่นเนี่ย ผมเล่นจบไปประมาณ หกเจ็ด รอบเลยละมั้ง New Game Plus ก็เล่นจบไปแล้วรอบนึง นะครับ ก็แนะนำให้ลงเลือดก่อน จริงๆผมจะชอบลงเลือดก่อน ให้มันมีเลือดสักสักหน่อยนึงอะไม่โดนมอนตีตายง่ายๆ ประมาณนั้น แล้วค่อยไปลงสะอาวุธที่เราอยากเล่นครับ อัพให้มันพอมีเลือดนิดนึงอะอัพมา ผมไม่รู้นะว่าเลือดแต่ละคนมันเท่าไหร่ แต่ว่า แต่ละอาชีพมันให้เลือดมาไม่เท่ากัน แต่ว่าให้ให้มีไปสัก ประมาณเท่าไหร่ดีอะประมาณ อย่างน้อยให้เท่าหลอดเท่าหลอดกับเลือดให้เท่าหลอดกับ stamina ประมาณนั้นที่ผมมีอยู่กลับไปเรื่อยๆ สำหรับต้นเกมอะเลือดประมาณนั้นมันมันอยู่ได้ประมาณ เกือบจะ ท้ายๆเกมเลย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 ซะด้วยซ้ำ จริงๆเอาเอาให้แตะเส้นเส้นที่มันเขียนว่าตัว S อะเห็นไหม เนี่ยท้ายเกมให้มีประมาณเนี่ย ประมาณเนี้ยประมาณตัว S ที่อยู่แถบด้านบนด้านบนกลางจอเห็นไหม ประมาณนั้นผมผมจะอัพไว้ประมาณถึงสักกลางจอคือก็คือยา ยาตีบวกสุด ยาตีบวกสุด กับ ตีบวกขวดยาสุดแล้วผมใช้แบบกินกินยาสองครั้งเลือดเต็มพอ คือประมาณว่าให้เหลือให้เหลือเผื่อมันนิดหน่อยอะไรประมาณเนี้ย คือคือยามันมัน limit ในการเติมอะนึกภาพออกใช่ไหมครับ ผมผมเติมไว้สองอันพอจบแล้วก็ไปสู้ต่ออะไรประมาณนั้น คือไม่เอาแบบยาวมากจนเกินไปอะไรเงี้ยแล้วก็เอาไม่ได้แบบ สั้นจนแบบว่าเติมขวดเติมยาขวดที่หนึ่งแล้วขวดที่สองมันไม่ค่อยมีผลเพราะว่าเลือดมันตันแค่นั้นอะไรเงี้ยให้มันให้มันพอดีกับ ตีบวกสองขั้นแล้วผมก็ อ่า ไม่ใช่ดิผมจะพอดีให้กินยาสองขวดสำหรับยาที่ตีบวกขั้นสูงสุด สองขวดเต็มหลอดพออะไรประมาณนั้นก็ใช้ได้นะ คือใช้ได้เหมือนกันถึงแม้ว่าจะเล่น New Game Plus แล้วมอนโหดกว่าเดิมเนี่ยเลือดประมาณเนี้ยก็ยัง สามารถเล่นได้ในในรอบที่สองแม้ว่ามอนจะ damage แรงขึ้นก็ตามก็ยังเล่นได้ นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับไกด์แนวทางการอัพ skill ผมคิดว่าน่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับอย่าไปอัพอะไรที่แบบมาถึงปุ๊บฉันใส่สาย INT อย่างเดียวเลยไม่ใช่ครับเพราะว่า กว่าเราจะได้สาย INT เนี่ยมันมันกว่าจะได้เวทมนต์เทพเนี่ยมันโอ้โหมัน ช่วง จากกลางๆเกมจะท้ายเกมไปแล้วอะเวทมนต์ดีๆอะ ค่อยไปอัพตอนหลังก็ได้เพราะว่าอย่าลืมว่าเวลาเราสู้กับบอสอะเราได้ soul ได้ rune จากบอสมาเยอะแล้วเราค่อยอัพตอนนั้นก็ได้ค่อยไปบิวไปเร่งอัพตอนนั้นได้ยิ่งเราเล่นไปไกล นะครับ ยิ่ง ยิ่งเราเล่นไปไกลเท่าไหร่เนี่ย ของดีๆก็จะได้ตามมาเรื่อยๆยิ่งโอกาสของ drop ที่ของดีๆก็จะมีอยู่ระดับสูงๆมากขึ้นเรื่อยๆอย่าเพิ่งไปฟาร์มแบบเนี่ยฟาร์มเติมตีเป็นสิบยี่สิบชั่วโมงอะไรเงี้ยมันก็แล้วแต่คนนะแต่ผมผมพูดในสิ่งที่แบบ ทำให้เกมมันง่ายที่สุดอะเข้าใจปะผมไม่อยากให้เกมมันดูยากแล้วก็ เสียเวลากับการฟาร์ม map แรกๆอะไรเงี้ยคือจริงๆอัพเลือดให้มันแบบสูงๆหน่อยไปฟาร์มแบบหลังๆได้ นะครับไม่โดนตีทีเดียวตายเกมมันก็จะง่ายขึ้นนะครับประมาณนี้แล้วกันนะให้เข้าใจประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับบอกรักได้บอกรักทุกคนด้วย เดี๋ยวเดี๋ยว ขออีกนิดนึง ขอบอกรักก่อน รักนะ นี่ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ